Young D. Everything is at peace. Wishing to return stars. The misty immortal kingdom the ferocious beasts of the wilderness. My early experiences, which are hardly worth mentioning. Reach the heavens and explain the myth. Move together! Thunder! Move together! I have traveled the Emerald Sea! Surprise!

เ๋ยวเวลระวังเลือดมันไม่คุ้มเพื่อนมันไม่คุ้มหายเแนวต้องการศัตรูหายไปแล้วซุปเปอร์คลินทำการส่งออกไป Defeated an enemy has been defeated. Double kill. You have defeated an enemy. Enemy onslaught. Fadula bum do it. Your team has destroyed a tower. โอ้เติมหน่อยดิเพื่อนดแ <highest> <highest> ตรูที โอ้ไม่ออกก่อนเดือนพออะไรมากันยืนยิงแค่ขนาดนั้น ่อยก้อนเพื่อนถอยก่อนสิ่อยโอผมมากันทุกท่าแล้วถ้าคุณโดนขนาดนั้นมันจะไปกันยังไงล่ะ Saying, <laughs> Yen, don't you not die, Nice assist! An enemy has been defeated! <laughs> An <laughs> ally has <laughs> been, <laughs> been defeated! Who don't be defeated? An enemy has been defeated! It must be accomplished!

เอาโล่ไปเลยรอบนี้ออกโล่ให้หน่อยเพื <h claro, <h <h ่อนเต่นตายเก่งเอาโล่ไปเลยใจเย็นพีเราใจเย็นๆไว้ปู้องไม่กันยืนแแลบติดตันยังไงเนี่ย

Oh, so, oh, know uh. <fighting noise> Your team has destroyed a tower. Your team has destroyed a tower. power. Your team has destroyed a tower. An enemy has been defeated. Um. <whats> โลโลโลที่ที่พกวีไหโลที่พกวีนะมังกรเพื่อนทำอะไรไม่ได้ปะกันแห้นะปันแน่ดีได้ระวังนะเสื้อเอาทั้งคับเอาให้เพื่อนมังกรนะ ăn เที่ยวที่ผ่าน The highest peak has been defeated host plays 4 breakthrough อ็บอ kind of ็บมันต้องไปล่างเลยไม่ใช่เราอ่ะเราเป็นลูมอ่ะบัฟฟ้าศัตรูยังไม่เกิดโจมตีอ็อบทำเรือเพื่อนจะไปบนก็ไปบนเลยเพื่อน ในเท่าเลยบเบาๆจ้าแลเพื่อนมันเจ็บหมดเลย,เลย้เรนมังกรของเราถูกโจมตีว่าไงป้าจะคงจะครองไหมจ๊ะมันเจ็บหมดเลยจ้ะเบาเลยเพื่นดอดนไม่ให้เกียร์คีเให้ไม่ให้มันเข้ามาเลย สว,ว,วยใบรอนเคลียร์คลิปเลยเพื่อนกะจายให้ไปทุกทางไบโอผมมีโลนะฮาพาเพื่อนเราฟ้าเลยเพื่อนฝากเปิดฝากเปวั ว่ามเพ่อนเราไปปาม่ะซึมัึขอ้อเพื่อนมันมาเยอะลุทำดีแมเย์ไปปอมไปปอมไปไม่ทันหรอกไม่ไหวหัเล่นเล่นไปเล่นมาปามเยอย่ต่ว่ามันองไม่ดันขีดแล้วมาปามเงินีมันตกสองสอง่า ถึงเวลาเมดเข้าไปรอเปิดตามยิงทั้เนี่ยตามไม่ทันเกิดใจดาเมจเรียจริงจวิงโอ้เติมหน่อยดิเพื่อนเ้นออกกันเวดไปอันดีกว่ามั้งไม่ก็ลงเขากันเมดดูแล้วมันเวทแรงนะดูแลเพื่อนเดี๋ยวออกเดี๋ยวไหน ไปรับไม่ทันไปรับไม่ทันลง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 ่างเดี๋ยวผมทำบนนี้ตัดคลิปเลยซับมันอยู่บนนะซับมันอยู่บนนะบีล่ามีฟิกไปเอาไอ้เมจดเนส่ง่ายเลยนะนนบัฟแดงเรายังไม่เกิดโอ้โหรอฟ้าเร,รอฟ้เพมแล้วเลยเพื่อน อย่ามานะด้อยด้อยดอยดอยห่กดๆๆกดหกดดกดหยุวกดยุกดหยดกดยุดกยุดกดยดกยกด้ยกดหกดกดางเดยกลางุดกดกดกลหดกแกดกลางเดยกะดอดนก ไปล่เ,เ,อเอาปั๊มดังนี่เลยนะยาวๆเอาปั๊มเอาปั๊มเอาปั๊มปั๊มชื้อผัดกันเลยนะดื้อผักันไปเรื่อยต่อเรอยตายมีอะไกันทันอยู่ตันใช่ไหมนะปั่นของถูโจมตีอออะเนแค่เกียย์กี่พอนะเพื่อนยังก็ได้ เอเอนเดี๋ยวโดนไปหัวมาเลยไป้ตะกี้มันเข้าต้องไม่กันคีบไม่คีบมันโถนเพื่อนงั้นคิวก็มันตีบ้านนบ้าของเรากกลังถูไว้ไม่คีบตีไปมึงผมดูเหาเอางาตามมาเดี๋ยวไล่ให้ไล่ให้ถอยโดยการบ้านการบ้านร่างขุดเตาร่างขีดเข้าเพื่อน อะไรเป็นการลากไหมล่ะพอถ้ผมเคยให้ก้อนแเดินอจจะต้มจะเดินบนจะเดินบนไ้เดินบนด้แบบเอาคนด้านล่างานล่างยาวเลยนะมืนมันจะอยู่บนเ้ยพวกพวกยืนได้มผมไม่ได้ไปพวกพวกยืได้ไหมผมแบบล้าง่าอย่นสุดนะอย่าตายนะไม่ถไม่สุด จะคีปให้เดนตคีปให้ตัดร่างไนกลางในกลางมันขโเดียวมันขโมเดียวมันจะเอาของมันโผล่มพนเอาของ้วเพื่อนมันก็จะอยู่บนนี้แเปิดเลยเปิดลยเปิดดาวเลเลยมันมาแว้วหผมดักไว้ให้ผมดัไว้สวยเ่อนสวย

เอ้ยผมใช้ฟ้ามันมาวะผมใช้ฟ้าไปไปไโอ๊โอกางให้เราเพื่อนอย่าไปสนใจเพื่อนเอาทางนี้ก็ผมสามทางนี่ชนะตัวคุณเพื่อนเอานฟอร์มเลยเวลสิบได้พอมันไม่มีคนมาทิ้งป้อมกับผมเดิผมก็บอกให้ไวโอมาไวโอเขาไม่มา เดี๋ยวผมจะเห็นโดน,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 นใส่หวัวตรงบาร์เขาหลุดมามันไม่มีคนคุ <have> ม้มต้อมเพื่อน <been defeated. S 1> มันมีผมอยู่คนเดียวไว้เขเลียกเขาไม่มาเพื่อนถอยเลยเพื่อนถอยเลยมันไปแล้วมันไปแล้วมันไปกันแล้วแบบมืดแบบมืดถอยเลยถอยถอยถอย,ถอย ไตรเกินนะเอาคิกกี้นะตามมาเสียไตรเกินนะตามมาเสียไตรเกินตามมาเสียไตรเกินเดี๋ยหน่อย,อยเพื่อนผมจะคิกกีก้นะโอ้โทางนี้เพื่อนตรงทางมันแตกแล้วเพื่อนแกดีจริงหาตังยูหาตังยูมันทางนี้เพื่อนมันฝ่าทางมันชนะแล้วเพื่อน จิงิงเเขือนปีกไอ้เกิดกัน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 แท้งกันแทงปิด้อมพี่ยี่สิบวิป้องศัตรูแตกหมดแล้วไตด่าเมื่อน้อยเขด่อนไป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 ๆิเบนวิคิเบนวิพี่เกิดปิป้องทัน